สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนแลงๆค่ำๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายสามเนาะเบิดสุผู้สุคน เราก็ยังอยู่กับสวนผักเหมือนเดิม ผักสวยๆงามๆตามเคยเนาะพี่น้อง ผักสีม่วงและสีเขียว ยังสวยงามตามท้องเรื่องเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล่องไว้ก่อนเนาะพี่น้อง นี่เบิดสุผู้สุคนผักสีม่วง เอาไปยำสลัดในเด้อทุกคน แล้วก็มีผักกาดแก้วด้วยเนาะทุกคน แล้วก็คอส คอสเรากำลังกำลังใหญ่พี่น้องกำลังพอดีกินเดือนสามเลยเบิดสุผู้สุคน แล้วก็ผักกาดแก้วพี่น้องแมลงเจาะจักหน่อย อ่า แมงแมงเต่าทองโตส้มๆนะมามาเจาะกินนะพี่น้อง มาเจาะกินผัก และนี่ก็จะเป็นสลัดอิตาลีกับสีม่วงเนาะพี่น้อง กับผักกาดดอกพี่น้องก็เบิดชุดแล้วล่ะ ว่าคือสิได้ถอนออกเนาะเบิดสุผู้สุคน อันนี้พี่น้องเป็นดอกดาวเรือง ดาวเรืองดาวโรย เอาไปเอาน้ำมันตุ้ยๆมาเนาะ ไปเอาน้ำตุ้ยๆมาก็เลยเอามาลงเนาะพี่น้องนี่ แต่ก็จะบ่เหี่ยวปานใดดอก คิดว่า ทุกคน เข้าสวนอีกแล้วทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกับการเข้าสวนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกับการเข้าสวนของเรานะ อันนี้มัน มันมันมันเหลือสิน้อยเดียวเนาะพี่น้องมื้อนี้ ถั่วดินพี่น้องก็คือสิพากันมาขุดถั่วดินให้มันเบิดซะอันนี้ก็ได้ อันนี้คือจงไว้ให้ของคุณพี่ไดเนียลเนาะ เธอทำอะไร
สบายดีเด้อตัวนี้หาคิดตื้อกว่าอยู่นะ
อันใดโอ้จะแม่น นั่งผาดไปโลดมันก็เปื้อนแล้วว่าก้น
เปิ้นกระซักเอาเด้อนำไม่ได้อึดเยอะแยะ
จะมาเว้าคันน้ำมีอึดเป็นหยังจั่งบ่โหดมักถั่วดินนี่ ฮะ <laughs> พี่น้องบ่น่า
รีบเอาเด้อเธอก็ไม่ได้ห่นไปเธอเจ้าเด้ออยู่แต่คุณเด้อเจ้าไปอาหารมาเซอร์โลด
อ้าวแล้วเอาแค่กระตาเดียวนี่นะ
โอ้ยที่นี่ได้ไปกระสอบพุด
อย่าเวอร์ อะไรจะได้เยอะขนาดนั้น
มันตื้นเด้อทางนี้บริสุทธิ์ทางนั้นเด้อ
แม่นบ่
นะ
น่ะ เจ้าขี้โตะน่ะ
ทางนั้นเลยเป็นจะอาย
เป็นตาอายก็สิว่าเฮ้ยบักถั่วดินเรามันก็เป็นจั่งซี้ แล้วตึงบ่ทางนี้น่ะบ่
กับใครก็ทางนั้น
อ้าวคือว่าไข่
นี่มันบ่ได้บ่ได้เบาทางนั้นเด้อ
บ่
จับขึ้นมาก็เป็นจับโลด ทางนั้นหันลกมาหันดกกระติกแต่เบาวงวง
นี่พี่น้องหมากถั่วดินเหลือส่ำนี้แหละ โอ้ยจะเป็นดินแข็ง ดินก็ยังซุ่มอยู่เด้เนาะ บ่ดกแต่หากตึงแนว แนว แนว อือเจ้าขี้ตั๋ว ได้จักหมากน่ะสี่ ห้า อะโกย ตัวนี้เด้เอ้า หนึ่ง โอ้มันก็แตกเบิดจะไปหาบีบแรงหลาย เวลาต้มน้ำมันเข้า
มึงนี่ ตีเป็ดโคตรหุ่นซะเด้ มันเป็นต้มซะบ่ตัวพยศนี่
อีหลีบ่เฮ้ย
เนาะ
อีหลีบ่
อืม
เราอยากอยู่นะเฮ้ย ฆ่าเป็ดกินสองเฒ่าเป็นได้บ่
เนาะจะเฮ็ดเด้อ
ก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละเฮ้ย อย่าบีบแรงหลายยังว่า จะบีบนั่นน่ะเวลาไปต้มน่ะน้ำมันเข้าแล้วมันจืด ใจ
เขาก็ต้องบีบหรือว่าตัวเดิมมีเป็นเอาเขาก็ไม่เอาหรือว่า
เออก็บีบเบิ่งส่ำใดส่ำหนึ่งอันนี้ละบีบเบิ่งจนเห็นใน
เสียงลม
พี่น้องสิปลูกหยังได้แหน่ มันคือสิมาแห้งแล้งแท้ ฮั้วก็ไปสิอยู่อยู่บ่มันสิอยู่ฮอดปีหน้าข้อยอยู่บ่ฮั้วนี่เฮ้ย ฮะ มีไม้ไผ่ มีแต่ไม้น้อย
เออไม้ไผ่นะ
ไม้ยูคา
บ่ได้มาผ่าเฮ็ดริม
ริมหยัง
ก็ใกล้ ก็ จะเสียไปเฮ็ดหยัง
ก็สิไว้เฮ็ดหยังก็ไว้ใช้ในครัวเรือนนี่แหละ มื้อนี้วันศีลบ่เฮ้ย หึ คือตี
ศีลเจ็ด
บ้า คือตีกลองแลงถ้วนๆ
เอาศีลเจ็ดศีลแปด
แต่ว่าศีลใหญ่ ย้านมันเหี่ยนะ บ่ดกเนาะข้างทางนี้
บ่ลกแต่ว่ามันก็สิได้กว่าทางใต้ เพราะทางนี้มันถี่กว่า
เหรอ
ทางใต้มันปลูกห่าง
นี่มันก็ซุ่มอยู่
นะมันก็ต่างกันกว่าทางใต้อยู่เดี๋ยวมันยกขึ้นมามันก็หนักอยู่ ทางใต้มันเบาวงวง
มันต่างที่มันปลูกถี่กับปลูกห่างนี่
บ่
บ่นะเลยซะ
จักมันว่า มันรู้ ครับมีคนเป็นคนแก่นะ แต่มันก็ได้น้ำหนักกว่า
เหรอ
มันก็เป็นบางต้นดอก
บางต้นเดะซะ
คือมันติดแก่ไปมันก็ได้
อืม
นะ เอาไปเฮ็ดถุงละซาวบาท
ถุงละซาวบาทนะได้คุณพี่เดนเนียลเพิ่นเหมาเบิดแล้ว
ก็นั่นแหละ เฮ็ด โอ้
มันแตกงอกแล้วนะ เห็นบ่ ที่เจ้าบีบมัน
บีบ
มันได้อยู่ดอกเฮ้ย อย่าไปเอาออกหลายปานนั้น
ข้อยบ่อยากขี้โต๊ะเขา
บ่ได้ขี้ตั๋วแต่ความหมายว่าข้อยบ่อยากให้เจ้าบีบจนมันเห็นในมัน บัดไปต้มแล้วมันน้ำเข้ามันบ่แซ่บได้
มันก็เข้าคือเก่า
มันบ่แซ่บได้ ใส่เกลือหลายก็เค็มได้
<laughs>
<laughs>
เต็มใจสิเข้มเด้อ
เจ้าสิต้มให้เขาบ่
บ่เด้อ
น่ะ
นะถ้าบ่บีบมันก็เป็นนั่น ใส่เกะเพราะว่า ในแบบนี้บ่ได้ในแบบนี้บ่ได้ขุดเย็บไปกินเมื่อเช้านี่
อืม มันบ่ตึงค่ะ ทางนี้นั่นหมากน้อยอยู่พี่น้องแต่ว่า ตึง ข้างทางพู้นน่ะหมากดก หากบ่ บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ปะเอารถไถมาไถ ปลูกมันปะ เอาบ่เฮ้ย
มันเนี่ย
มันนี่แหละมันเรานี่
มีดุเด้อ
เอา
มันจะพูดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็ปูไปรถเด้อ
ปลูกเป็นคุ้มเฮ็ดแนวใด
แล้วก็เบิ่งคอยสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ปลูกมันปลูกมันนั่นน่ะ เอามันมาปลูกเนาะพี่น้อง
มันตั้งบ่ได้อีกเด้อ นะ
ถั่วดินปีนี้ลุบพี่น้อง ของไผก็เป็นคือกัน เป็นแบบ แมงเจาะแมงกิน แต่ว่าของเราคือบ่ตึง มันเป็นแนวใด มันคือบ่ตึง เอางัวคือมาแล่นแท้ คือว่าบ่ได้มีผู้ใดไล่ก็ได้
รู้สึกว่ากิน ข้าวปุ้นแล้วเจ็บคอ
มื้อนี้บ่ได้พากันไปไสพี่น้อง มันหนาว มีแต่เอาผักขึ้นไปส่งเอื้อย แล้วก็พากันลงมากินข้าวปุ้น แล้วก็นอนพักผ่อน นอนอาบแดดทุกคน
แดดมันหนีป่า
นอนอาบแดด มันร้อน โอ๊ย มันหนาว ลมแรงเย็นเย็นพี่น้องสังเกตเบิ่งปลายไม้ไผ่ พู้ ลมแรงกะด้อกะเดี้ย คิดว่าหลังคาสิไปพู้นใด๋เมื่อคืน ทึ้น ทึ้น นี่สิมาลมกะด้อกะเดี้ย นี่ก็ลมอยู่เดะนี่พี่น้อง ได้ยินบ่ อ่า ผ้าสแลมดัง ฟิช ฟิช อยู่ อืม มา ฮะ
ว่าแม่งเข้ากินน้ำอ่ะ
อืม แมงเข้า เอาผู้ใดก็กวาดเบิดล่ะ ผักถั่วดินนั่นปีนี้ปลูกยากพี่น้อง
เจ้าจะบอกเจ้าจะกระปูปีแรก
เอ้า ขนาดแม่ใหญ่โกะเลายังว่าปีนี้น่ะมันปลูกยาก ของไผก็บ่ได้หมากถั่วดินนั่น ของหลานเลาน่ะก็ปลูกน่ะก็บ่ได้ได้เลาว่า ปีนี้นะ แมงเข้ากิน
เอาไปซับมันก่อน
หรือว่ามันเป็นนำแมงกินใบมันนี่บ่เฮ้ย สารอาหารมัน สารอาหารมันอันนี้เบิดบ่ หรือแนวใดมันจั่งบ่ อั่น ลงหน่วยลงเม็ด เนาะ เบิ่งแหน่น่ะ แมงกินใบมันเหี้ยนเบิดพี่น้อง เนี่ย ใบเหี้ยนกะว่องกะแว่ง มันเฮ็ดให้หมากมันบ่ตึงบ่จัก ลกเอาบ่ได้บ่เฮ้ย เออ ก็หนักอยู่เดะเนาะเฮ้ย คืออยู่เดะพี่น้อง ทางนี้จะบอกว่าเฮ็ดแนวบ่ซะ ฮะ
ได้แค่นั้นก็พอละ
โอ้ กะต่าเดียวนั่นสิพอเหรอ เข้ากับบรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง นั่งตากแดด ทำงานไม่ร้อน
พี่เราไปเสื้อกรุ๊ปเห็นยัง
หน้าฉันจะดำ
<laughs> ท่านดับนี่แหละจะยังมาเบา
อืม ก็เพราะว่ามันดำนั่นแหละจึงใส่กรุ๊ปไว้นะ
มันไม่ได้หอนมันแฮมซื่อๆเน้นปงมา
อืม ขนาดนี้ก็คืออยู่เดะเนาะ ได้ดีนะ เออ ข้างทางนี้ นี่นี่ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่
สิเลย
หากมันซื่อๆบ่
หัก
นั่นเด้ อื้อ จะมาหากมันซื่อๆทำไม อืม ขี้ฝุ่นไงกุ้ม โอ้ย เว้าหลายเสียห่างพี่น้อง หาตั้งกล้องไว้ก่อน มาแต่ไส
หาล่อเล่นได้บ่
โอ้ย
อยากให้มันค่ำไว้
มันบ่ค่ำติ
เอออยู่ในเฮือนบ่ได้ค่ำนะ
ขุดบักถั่วดินพี่มา จั่งค่ำไว
เก็บซอยแน่สิค่ำไว้ แม่ง่วงเขามันมาได้นี่เนาะ
อืม
บ่มีเท่าบ่ในสานะ
ง่วงเขาน่ะ ฮะ
เขาอยากกินเทา
เดี๋ยวก็
เขาอยากกินเทา
อันเห็นอยู่ไหน
นี่บ่
เออเราไปทวดกู้มื้อน่ะมันเน่าแล้วมันเกิดแล้วบ่จัก หลายอยู่
เออ
มันเกิดที่ก็จะไปเอามาหา บ่ทันได้ลงเบิ่งอีกจัง
พวกโรงงานดอก
ยายดา
โอ้ ก็งามอยู่แล้วค่ะมันนั่นเศษทางน่ะ มันทั่วน้องอยู่เห็นน่ะมันเน่าพูน่ะ
อืม
มันเน่าเพราะว่าบ่ลงไปเบิ่งว่ามีแต่ว่าบ่มี
เนาะเปลือกเท้ายามแลง เออ มีเท้าสิ เดี๋ยวผิดมาว่าจะไปกินลาบเทา
มันกินแต่โดน
อ้าว ว่าสิเอาเข้าปากไปที่เจ้า เดี๋ยวต้องไปขัวหอยก่อน เดี๋ยวเอาหอยอีอ่างมากิน
โอ้ยแบตก้อนน้อยมันมีไปเอาก้อนใหญ่มันบ่มี
อะไรไม่มี
ก้อนแบต
มีจ้ะ ฉันชาร์จ เธอไม่รู้เรื่องเลย เธอใช้อย่างเดียว
ก็ไม่ได้ใส่เด้อก้อนใหญ่ บีบหน่อยเด้อนี่คือมันจะเว้าเด้ออายเขาเด้อ
อ่านทำไมคนเยอะแยะ ก็บอกเขาไปว่าถั่วดินไม่พอน้ำ
ก็เลยเอามาแจก
หาว่า คุณพี่เขาซื้อ เจ้าว่ามันสิลงเรืออยู่บ่นี่
ลง
ตอนนี้ได้กี่หมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดลูก นี่เลย เน่า เอาขี้งัวลงเขือมาลาเนอะ เอ้ย เอาขี้หมูหวาน สิบสอบเนาะ ซ้ำสิงาม งามได้ของเราเป็นงามจ้ะ
หัวมันนั่น บ่ได้เกี่ยวกับต้นเด้อ
บอก อ่ะ โอ้ยเขากินหมด เปิด
ขอน้ำ
อีสัตว์
เสียงนก
เออ เสียงตด
ตดบ้าอะไร มันจะได้ดังแบบนี้
กด ไม่จบ แต่ก็ได้อยู่นะ
จะลอกดู
ลอง
จะตั้งไม่นะมันบัสะท้อนบ่
บอก จะชิมให้ดู เอากิน มันจะโกงไหม คุณมักดินแล้วแหละเอายังมาปลูกดีพี่น้อง เอาอะไรมาปลูกดี แต่ก็ไม่ค่อยมีน้ำเนาะ ถ้ามีน้ำไม่ค่อยว่า ขอน้ำน้องเมียวงปะ
นะ
ฮะ นี่ด่ะ เธอ นี่ใกล้ๆเลย มาปิด มันติดนะฮะ เนาะ เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเว้ย ปลูกมาเขา
โอ้ยบ่ได้อย่างเลย
มาเขาโคตรไปแล้วคนมากนะ ปลูกมันเนาะ ขอหน่อยมีวงดูดมา มีแต่ขอน้ำเขาเนาะ
นะ นะ โอ้ยเงานี่บ่ได้จังอันเลย คำแนวมันโหดบ่ได้หนำโหดแล้วก็เลนกายไปเลย
จับมาพรวนดินให้มันละหด ปลูกมันเนาะทุกคน ถ้าน้ำไม่พอก็ ไปขอของเขา
อายเขาดิ
อายทำไม มันมีก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ไง เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะดูทุกอัน
โอ้ใกล้อยู่
ถ้าเขาปลูกมันเดือนนี้เขาสิไปขุดเดือนใดฮะ
ก็น่าไปที่สามเดือน
เดือนนี้เดือน เดือนสาม เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเหรอ
อ้าว
สามสี่ เดือนสาม ปลูกเดือนสามเดือนสี่ เดือนห้าเดือนหก เดือนหกเนาะ สามเดือนสี่เดือน ปลูกไหมล่ะ ระยะยาวจัง อยากปลูกอะไรก็ติดอยู่คาแต่กับน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่มีน้ำ ก็ปะไว้นี่แหละไม่ปลูกอะไร น้ำไม่มี เนี่ยเชย
เน้นซื่อๆ
อันนี้แมงแดงเข้าไปกินข้างในหมดเลย อันนี้ฟอแน่นอน มันมัน ยิงให้ตดอุ ก็ตึงอยู่นั่น บวช อย่า ต้องเป็นเคสเบาๆ แมงเขากินนะเนี่ยมานี่ นี่นี่นี่ที่เขาว่ามันเป็นแมงแดงมันเป็นแบบนี้ นี่ แมงเขากินแบบนี้นี่ แมงแดงเขากิน อ่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายบ่ นี่ยังไง เบิดแล้วทุกคน เกลี้ยงเลยนะฮะ ต้นมันก็โยนออกไปให้วัวกิน เหนื่อยจังเลย
ชี้บกไงกับติได้หน่อยหนึ่ง
เบิ่งพี่น้อง คูณหมักลวงหมักหลาย เงยหน้าขึ้นมาหน่อย โอ้ย ถั่วดินเอ้ย ถั่วดิน
เรื่องดกนะดกแต่ว่ามันบ่มีมาใน
ดกแต่มันบ่ บ่ตึง มันบ่ตึงให้เต็มที่ ได้สิน้อยเดียว ที่จริงเนี่ยป่านนี้มันได้เป็นสอบพุ่นเนาะเฮ้ย
โอ้ย ว่า
แต่ว่าอันนี้บ่ได้ อยากลูบอยู่พี่น้อง พี่น้องว่าลูบอีหยัง เจ้าบ่ได้ใส่อีหยัง มีแต่หดน้ำ ลูบเหือลูบแฮงเนาะพี่น้อง สมควรมันน่าสิได้หลายกว่านี้ แต่มันได้แค่น้อยเดียวพี่น้อง คิดเบิ่งนะ มักดกๆนี่ พอน้ำขุดขึ้นมานะ เลือกเอา เธอไม่บีบลงหน่อย อ่ะ คือทิ้งเลยนะฮะทุกคน อืม อืม หมากได้หมากบ่ได้นะ ฟอ ต้นหนึ่งได้ประมาณสี่ห้าหมาก แต่ว่าขุดออกมาได้เป็นสิบ ซาว ดก แต่ว่าบ่ได้น้ำ อืม น้อยเดียว หมากหลายๆหนึ่งได้อยู่ประมาณ หาบหนึ่งนั่นแหละ เออ กระต่ากับคุนี่พี่น้อง คุเบิดสิบหกกับบ่เต็มเสา ดีนะหมากหนึ่งนะ นั่น ในต้นมันนะ ฟอ หมากใดที่มันมีอันขี้ดินเกาะนะมันมักกระตึงอยู่นะ เออ ตัวลุ่มเด้ บีบดูน้อย
นี่สิดะ
นี่นะเออ ในมือนั่นโปมือนั่นเออ แล้วสี่ต้นสุดท้าย อืม ปัวปัว มันฟอร์มหมดเลย เลือกเอาพี่น้อง
ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ ในทีมนะ
ได้ถิ่มลายก็ได้พี่น้องเอ้ย นะ ได้อยู่ประมาณสามหมาก สองจ้อย ทางนี้แหงเตะก็ทางนั้นอีกเนาะ นะ ในในในโปมือนะในนิ้วนิ้วนิ้วกลางนะ เออ นิ้ว หมดจ้อยต้นสุดท้าย ดก แต่ได้หน่อย แค่นี้อยู่ต้นนี้ หมดทุกคน โอ้ย งัวกระถากิน โยนออกไปให้งัวเขาเจ้ากินเดี๋ยวเฮ้ยต้นจุดสองต้นนะ บ่ได้ขุดซ้ำลงมึงดู นี่แหละพี่น้องได้ประมาณนี้แหละ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันเบิดสุขุทุกคน เนาะ ได้ สั่งน้ำหนัก
อือฮึ
ตัวนั้นมันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดโลต่อ มันยก เดี๋ยวอำลาพาจากก่อนละกันเบิดสุขุทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อ ได้จักโลเบิ่งสิไปสั่งเบิ่งหน่อยเนาะ ได้เจ็ดโลแล้วพี่น้อง อันนี้ปลายมันก็ตะกร้าซะ ตะกร้ากับคุซะพี่น้อง เจ็ดบวกยี่สิบเอ็ดก็เท่ากับ ยี่สิบแปดโลเองทุกคน <sighs> เสียดายจังเลย ปีหน้าเอาใหม่